โรคจิตเภทเป็นภาวะความผิดปกติของจิตชนิดรุนแรงอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดความผิดปกติในด้านความคิด การรับรู้ และพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากเดิม โดยไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง และผู้ป่วยไม่รู้ตัว ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงอาจมีพฤติกรรมทำร้ายตนเอง และทำร้ายผู้อื่นอย่างไม่มีเหตุผล และไม่มีความรู้สึกผิดครับในปัจจุบันผู้ป่วยโรคจิตเภทนั้นมีจำนวนสูงขึ้นเรื่อยๆ อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจ วัฒนธรรม ค่านิยม รูปแบบการดำเนินชีวิต ส่งผลเสียทั้งต่อความสัมพันธ์ของครอบครัว การเรียน การงาน และการใช้ชีวิตประจำวันอย่างประเมินค่าไม่ได้ ลักษณะอาการพฤติกรรมของผู้ป่วยโรคจิตเภทที่คนรอบตัวควรให้ความสนใจ คนรอบตัวสามารถสังเกตอาการระยะแรกของผู้ป่วยได้ คือ เริ่มเก็บตัว พูดน้อยลง และไม่สนใจดูแลสุขอนามัยของตนเอง ไม่อาบน้ำ ไม่สระผม ซึ่งการไม่ใส่ใจดูแลสุขอนามัยของตนเองนั้น เป็นสัญญาณที่สำคัญและชัดเจนมากของโรคจิตเภทครับอาการที่สามารถพบได้บ่อยหลังจากที่โรคดำเนินไประยะหนึ่งแล้ว คือผู้ป่วยจะพูดคุยกับตนเอง ความคิดผิดปกติ พูดจาสับสนจับใจความไม่ได้ มีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปชัดเจน สามารถบ่งบอกว่ามีความผิดปกติ เช่น ไม่สวมเสื้อผ้าเดินไปมาในที่สาธารณะ ทำท่าทางแปลกประหลาดค้างไว้นานๆ หูแว่ว เห็นภาพหลอน หวาดระแวง คิดว่าจะมีคนมาทำร้ายตนเองตลอดเวลา อาการเหล่านี้ทำให้ผู้ป่วยบางรายไม่ยอมกินอาหาร บางรายถึงขั้นทำร้ายตนเอง และทำร้ายผู้อื่นได้ การรักษาโรคจิตเภทนั้นทำได้โดยการเข้าพบจิตแพทย์ รับยา และเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิต โดยการลดสิ่งกระตุ้นลง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เนื่องจากการออกกำลังกายทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุข ลดการฟุ้งซ่านของความคิด และทำให้อารมณ์ดีขึ้นอีกด้วยความคิดที่ว่าผู้ป่วยโรคจิตเภททุกคนคือคนบ้า ต้องทำการรักษาในโรงพยาบาลเท่านั้น จริงๆแล้วผู้ป่วยที่มีอาการน้อย สามารถรักษาที่บ้านได้ครับ ผู้ป่วยมักตอบสนองต่อการรักษาได้ดีกว่า หากได้รับการดูแลจากคนในครอบครัว ด้วยบรรยากาศที่คุ้นชินดังนั้นครอบครัวและคนใกล้ชิด ควรทำความเข้าใจว่าพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้เกิดจากตัวโรค ไม่ใช่ตัวผู้ป่วย ต้องรีบรักษาโดยการพาไปพบแพทย์ตั้งแต่ระยะเริ่มแรก รับประทานยาอย่างสม่ำเสมอ การรักษาดูแลเหล่านี้จะทำให้ผู้ป่วยกลับมามองโลกบนพื้นฐานความเป็นจริงมากขึ้น ลดการถูกตีตราจากสังคม และใช้ชีวิตร่วมกับคนในสังคมได้อย่างปกติต่อไปครับ